JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันในชั่วโมงลูกเสือของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะ ความปลอดภัยนั่นเองนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในบ้านและอันตรายที่เกิดจากไฟ 2. ปฏิบัติตามกฎจราจรทางบกสำหรับผู้ที่เดินเท้า 1นะคะ ความหมายของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุนะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่มีใครคาดคิดมาก่อน และทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิต ทรัพย์สิน และสิ่งของนะคะ หากเกิดอุบัติเหตุรุนแรง อาจทำให้เสียชีวิตได้นะคะ แต่ลูกเสือสำรองนะคะ สามารถป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ถ้ามีความรอบคอบนะคะ ระมัดระวังและไม่ประมาทนั่นเองค่ะ 2นะคะ สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ในบ้านและการป้องกัน 2.1 นะคะ คือสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในบ้านนั่นเองนะคะ อุบัติเหตุภายในบ้านและรอบๆบริเวณบ้านนะคะ อาจเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ เช่น การลื่น พลัดตกบันได ถูกไฟฟ้าดูด ถูกของร้อนลวกนะคะ ถูกแมลงหรือสัตว์มีพิษกัดหรือต่อยนะคะ ถูกของมีคมบาด ตะปูตำ หยิบยาผิดหรือรับประทานยาเกินขนาดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการป้องกันอุบัติเหตุภายในบ้านกันนะคะ ว่าการป้องกันอุบัติเหตุภายในบ้านนั้นมีอะไรบ้างนะคะ 1 เลย จัดให้มีโคมไฟฟ้านะคะ ส่องสว่างภายในบ้านอย่างทั่วถึง 2 นะคะ เก็บสิ่งของเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบนะคะ ไม่วางทิ้งเกะกะ กระจัดกระจายตามทางเดิน อาจทำให้ลื่นหกล้มได้นั่นเองค่ะ 3. อย่าเปิดสวิตช์เสียบปลั๊กไฟนะคะ ขณะตัวเปียกน้ำ และควรถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้า ปิดสวิตช์โคมไฟฟ้าทุกครั้งนะคะ เมื่อใช้งานเสร็จแล้ว 4 นะคะ ระมัดระวังการยกของร้อน การเปิดฝาหม้อบนเตาไฟ และไอร้อนจากพวยกาต้มน้ำนะคะ ถ้ามีการชำรุดให้รีบแจ้งผู้ใหญ่ทราบ เพื่อซ่อมแซมแก้ไข 5 นะคะ ระมัดระวังการเดินขึ้นหรือลงบันไดนะคะ และไม่วางสิ่งของกีดขวางตามขั้นบันได 6 นะคะ ดูแลความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในบ้าน ไม่ปล่อยให้รกรุงรัง เพราะอาจกลายเป็นที่หลบซ่อนนะคะ หรือที่อยู่อาศัยของสัตว์มีพิษเช่น งูตะขาบ แมงป่องนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ เขาบอกว่าถ้ามีสัตว์เลี้ยงภายในบ้าน เช่น แมว สุนัข กระรอก กระต่าย ต้องหมั่นพาไปตรวจและฉีดยาป้องกันโรคนั่นเองค่ะ ก็เพราะว่านะคะ แมวและสุนัขนะคะ เป็นสัตว์ที่นำโรคพิษสุนัขบ้านะคะ มาสู่คนได้บ่อยที่สุด ติดต่อโดยการสัมผัสกับน้ำลาย การถูกกัดหรือข่วนนะคะ หรือเลียบริเวณที่มีบาดแผล เมื่อติดเชื้อและปล่อยไว้นะคะ โดยไม่รักษาอย่างถูกต้อง อาจทำให้เสียชีวิตได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ อันตรายที่เกิดจากไฟ และวิธีการป้องกัน ในชีวิตประจำวันของเรานะคะจำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าในการให้ความสว่าง ใช้ไฟในการประกอบอาหาร ไฟมีทั้งคุณและโทษ หากใช้โดยขาดความระมัดระวัง อาจเกิดอุบัติเหตุนะคะทำให้ถูกไฟลวก หรือเกิดไฟไหม้นะคะ ซึ่งอาจทำให้ร่างกายของเรานะคะ ได้รับบาดเจ็บนั่นเอง หรือเสียชีวิตและทรัพย์สินเสียหาย ดังนั้น ลูกเสือสำรองจึงควรต้องทราบถึงสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ และวิธีการป้องกันนะคะ เพื่อดูแลตนเองและคนในครอบครัวให้มีความปลอดภัยนั่นเองค่ะ หนึ่งเลยนะคะ คือสาเหตุของการเกิดไฟฟ้า คือการเผาขยะและหญ้าแห้ง 2 นะคะ ไฟฟ้าลัดวงจร 3. การใช้น้ำมันเชื้อเพลิงไม่ถูกวิธี 4 นะคะ การใช้ไม้ขีดไฟโดยขาดความระมัดระวัง 5 นะคะ การก่อไฟใกล้วัตถุที่ติดไฟง่าย และการดับกองไฟไม่สนิทนะคะ ข้อที่ 6 การดับไฟในเตาหุงต้มไม่สนิท หรือไม่ปิดวาล์วถังแก๊สนะคะ เมื่อใช้งานเสร็จแล้ว 7 นะคะ การจุดธูปเทียนบูชาพระทิ้งไว้โดยไม่มีคนดูแลนั่นเองค่ะ การดับไฟบนพื้นดินนะคะ ให้ใช้น้ำราดดับให้สนิท ส่วนการดับไฟในหลุมสามารถใช้ดินกลบหลุมได้ทันทีนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ในหน้าที่ 95 นั่นเองค่ะ วิธีการป้องกันการเกิดไฟไหม้ 1 เลยนะคะ เลือกใช้สายไฟฟ้าที่มีขนาดเหมาะสมกับเครื่องใช้ไฟฟ้า 2. จัดเก็บน้ำมันก๊าซและน้ำมันรถยนต์ให้อยู่ห่างจากเปลวไฟ 3. ก่อไฟในพื้นที่แห้งห่างจากวัสดุนะคะที่ติดไฟง่าย 4. นะคะ ปิดไฟปิดสวิตช์นะคะ ถอดปลั๊กไฟเมื่อทำอาหารหรือใช้งานเสร็จแล้วนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ การจุดธูปเทียนบูชาพระต้องมีคนคอยดูแลทุกครั้ง ไม่จุดทิ้งไว้นะคะ 6. จุดยากันยุงในภาชนะที่มิดชิด และไม่ปล่อยทิ้งไว้เมื่อไม่ใช้แล้วนะคะ ส่วนข้อที่ 7 นะคะ ตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้า และสายไฟฟ้านะคะ ถ้าชำรุดต้องรีบแจ้งผู้ใหญ่ให้ทราบนะคะ เพื่อซ่อมแซมแก้ไขหรือเปลี่ยนใหม่ ห้ามทดลองซ่อมแซมด้วยตนเองเด็ดขาดเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ความปลอดภัยในการเดินบนถนนหรือข้ามถนนนั่นเองนะคะ ถนนเป็นที่นะคะ ถนนเป็นที่สัญจรของผู้คนและยานพาหนะจำนวนมาก อุบัติเหตุที่เกิดจากการจราจรบนท้องถนนนะคะ แต่ละวันมีจำนวนมาก ลูกเสือสำรองควรระมัดระวัง การเกิดอุบัติเหตุด้วยการปฏิบัติดังนี้นะคะ 4.1 การปฏิบัติเมื่อเดินบนถนน 1 เลยนะคะ ถนนที่มีทางเท้าให้เดินบนทางเท้า ชิดด้านที่ไม่ติดกับถนนนะคะ เขาบอกว่าลูกเสือสำรองนะคะ ไม่ควรเดินเหยียบฝาท่อระบายน้ำที่อยู่บนทางเท้านะคะ เพราะถ้าเหยียบฝาท่อระบายน้ำที่ชำรุดอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็บาดเจ็บได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าข้อที่ 2 ค่ะ เขาบอกว่าถ้าถนนไม่มีทางเท้าให้เดินนะคะ ให้เดินบนไหล่ทางนะคะ ในบางพื้นที่จะพบว่ามีช่องทางจราจรสำหรับรถจักรยานเท่านั้น ลูกเสือสำรองไม่ควรเดินเท้าในช่วงนั้นนะคะ ถึงแม้จะไม่มีรถจักรยานยนต์นะคะ หรือไม่มีรถจักรยานผ่านมาก็ตามนะคะ เราไม่ควรจะไปเดินตรงทางรถจักรยานนะคะ ส่วนข้อที่ 3 นะคะ หากเดินตามถนนตอนกลางคืนนะคะ ควรใส่เสื้อสีขาวหรือสีอ่อนนะคะ 4. ไม่ควรหิ้วสิ่งของจำนวนมาก 5. นะคะ ไม่ควรวิ่งเล่นหยอกล้อกันนั่นเองนะคะ ขณะที่เราข้ามถนนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ การปฏิบัติเมื่อข้ามถนนนะคะ เราจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างนะคะ ข้อที่1นะคะก่อนข้ามถนนต้องดูขวาซ้ายนะคะและขวาอีกครั้งว่ามีรถอยู่ในระยะใกล้หรือไม่นะคะและเดินข้ามถนนด้วยความระมัดระวัง2นะคะหากมีทางม้าลายให้ข้ามตรงทางม้าลายนั่นเองค่ะต่อไปนะคะข้อที่3เขาบอกว่าหากมีสะพานลอยนะคะให้ข้ามที่สะพานลอย 4 ถ้าข้ามถนนขณะมีรถจอดบังอยู่ต้องค่อยๆนะคะชะโงกดูรถที่แล่นสวนทางและแซงขึ้นมาก่อนไม่รีบวิ่งข้ามถนนโดยทันทีนะคะ 5. ขณะข้ามถนนนะคะให้เดินไปข้างหน้าไม่ควรวิ่งย้อนกลับไปกลับมานะคะส่วนข้อที่6บอกว่าไม่เล่นหรือหยอกล้อกันในขณะที่เราข้ามถนนนะคะ 7. ดูสัญญาณไฟจราจรหรือสัญญาณมือของตำรวจจราจรก่อนข้ามถนนนะคะส่วนข้อที่8นะคะถ้าข้ามตรงมุมถนนให้ระวังเวลารถเลี้ยวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมนะคะความปลอดภัยนั่นเองค่ะ ข้อที่1นะคะลูกเสือสำรองระบุสาเหตุผลที่เกิดขึ้นและการป้องกันอุบัติเหตุภายในบ้านนะคะอุบัติเหตุภายในบ้านของลูกเสือสำรองนะคะมีอะไรบ้างก็ยกตัวอย่างขึ้นมาได้นะคะอย่างเช่นการสะดุดสิ่งของหกล้มนะคะผลที่เกิดขึ้นก็คืออะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะก็จะได้รับบาดเจ็บเป็นแผลฟกช้ำนะคะส่วนแนวทางการป้องกันเราก็ต้องรู้จักการจัดเก็บสิ่งของให้เข้าที่ทำความสะอาดพื้นที่ภายในบ้านนั่นเองนะคะ อุบัติเหตุภายในบ้านของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆก็สามารถตอบลงมาได้เลยนะคะส่วนข้อที่2บอกว่าลูกเสือสำรองระบุสาเหตุผลที่เกิดขึ้นและการป้องกันเหตุไฟไหม้นะคะการเกิดเหตุไฟไหม้นะคะก็อย่างเช่นสาเหตุมาจากการจุดธูปเทียนบูชาพระทิ้งไว้ไม่อยู่บ้านนั่นเองนะคะผลที่เกิดขึ้นนะคะก็คือสิ่งของได้รับความเสียหายแนวทางการป้องกันก็คือก่อนที่เราจะออกจากบ้านนะคะเราต้องดับธูปเทียนนะคะบูชาพระให้สนิทนะคะทุกครั้งเมื่อเราไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะเพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะส่วนข้อที่3นะคะบอกว่าลูกเสือสำรองเสนอวิธีการปฏิบัติตามกฎจราจรทางบกสำหรับการเดินเท้านะคะอย่างเช่นนะคะ ถ้ามีทางเท้าให้เดินชิดทางด้านที่ไม่ติดถนนหรือถ้าไม่มีทางเท้าให้เดินชิดบนไหล่ทางและเดินข้ามทางม้าลายนะคะโดยต้องมองขวาซ้ายแล้วก็มองขวาอีกครั้งนั่นเองค่ะส่วนกิจกรรมความปลอดภัยนี้นะคะให้เด็กๆทำกิจกรรมลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำแบบทดสอบประจำหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 กันนะคะเอาละค่ะลูกเสือสำรองนะคะช่วยคุณครูตอบด้วยนะคะข้อที่ 1 เขาบอกว่าอุบัติเหตุหมายถึงข้อใด 1 นะคะสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น 2 สิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่มีใครคาดคิดมาก่อน 3 นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นจากการกระทำซ้ำๆนะคะ เด็กๆคิดว่าคำตอบที่ถูกต้องคือข้อไหนคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้วค่ะคำตอบที่ถูกนะคะก็คือหมายเลข 2 นั่นเองนะคะทำไมถึงต้องหมายเลข2ล่ะคะก็เพราะว่าอุบัติเหตุคือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนั่นเองนะคะส่วนข้อที่2บอกว่าอุบัติเหตุเกิดจากสิ่งใดมากที่สุด 1. ขาดความระมัดระวัง 2. ขาดความรับผิดชอบ 3. ขาดความตั้งใจติ๊กตอกติ๊กตอกข้อไหนกันคะ ใช่แล้วค่ะคำตอบก็คือข้อที่1นะคะขาดความระมัดระวังนะคะเพราะอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการขาดความระมัดระวังและก็ ความประมาทนะคะต่อไปข้อที่3นะคะข้อใดคืออุบัติเหตุภายในบ้านนะคะ 1. ถูกรถเฉี่ยว 2. เดินตกฟุตบาท 3. ถูกน้ำร้อนลวก เด็กๆคิดว่าข้อไหนกันนะ ใช่แล้วค่ะคำตอบก็คือถูกน้ำร้อนลวกนั่นเองค่ะทำไมล่ะคะเพราะการ ถูกรถเฉี่ยวนะคะเดินตกฟุตบาทนะคะเป็นอุบัติเหตุนอกบ้านนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่4บอกว่าข้อใดคือการป้องกันนะคะอุบัติเหตุภายในบ้าน 1. ถอดปลั๊กไฟขณะตัวเปียก 2. ปิดสวิตช์ทุกดวงในขณะ อยู่ที่บ้าน 3. เก็บสิ่งของเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบเด็กๆคิดว่าข้อไหนกันคะติ๊กตอกติ๊กตอกเก่งมากเลยค่ะคำตอบก็คือ หมายเลข3นั่นเองนะคะ คืออะไรคะ การเก็บสิ่งของเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบจะช่วยป้องกันอุบัติเหตุภายในบ้านไม่ให้เกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่5นะคะสัตว์มีพิษมักอาศัยอยู่ในบ้านที่มีลักษณะอย่างไรคะ 1. มีแสงสว่าง 2. รกรุงรัง 3. โล่งกว้างนะคะ ลูกเสือสำรองมีใครบอกคุณครูได้ไหมคะติ๊กตอกติ๊กตอก คำตอบก็คือหมายเลข 2 นะคะรกรุงรังนั่นเองค่ะ เพราะสัตว์มีพิษมักจะซ่อนตัวอยู่ในที่รกร้างหรือรกรุงรังนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะไปดูข้อที่ 6 กันค่ะ เขาบอกว่าข้อใดอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้ได้ 1. จุดธูปเทียนบูชาพระทิ้งไว้ 2. นะคะ จุดไฟในเตาประกอบอาหาร 3. เผาขยะในถังเหล็กนั่นเองค่ะ ข้อไหนกันนะ ใช่แล้วค่ะคำตอบก็คือข้อที่ 1 นั่นเองนะคะ เพราะว่าการจุดธูปเทียนบูชาพระทิ้งไว้ โดยไม่มีคนดูแล อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้ได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ลูกเสือสำรองไม่ควรทำสิ่งใดด้วยตนเอง 1. นะคะ ใช้น้ำราดดับถ่านเมื่อประกอบอาหารเสร็จ 2. ทดลองซ่อมแซมสายไฟฟ้าที่ชำรุด 3. ปิดสวิตช์ทุกครั้งที่ใช้งานเสร็จแล้วนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรที่เราไม่ควรทำนะคะ ก็คือหมายเลข 2 นั่นเองนะคะ ทำไมถึงต้องตอบหมายเลข 2 เพราะอะไรนะ เพราะว่านะคะ ลูกเสือสำรองไม่ควรทดลองซ่อมแซมสายไฟฟ้าที่ชำรุดด้วยตนเองนะคะ เพราะอาจได้รับอันตรายจากไฟฟ้าดูดได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 8 บอกว่าเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางนะคะ หรือการเดินบนทางเท้าควรทำอย่างไร ข้อที่ 1 นะคะ บอกว่าเดินชิดทางซ้าย 2 เดินชิดทางขวา 3 เดินกลางทางเท้าไปเลยค่ะ ข้อไหนกันคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ ต้องเดินชิดทาง ซ้ายมือนะคะ ต้องเดินชิดทางซ้ายมือ ทำไมกันนะ ก็เพราะว่านะคะ เดินชิดทางซ้ายมือของทางเท้า มีความปลอดภัยและเป็นด้านที่ไม่ติดถนนนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 นะคะ ควรเดินบนทางเท้าอย่างไร 1 นะคะ เดินด้านนอกให้รถเห็นชัดเจน 2 เดินชิดทางขวาของทางเท้า 3 เดินด้านในสุดทางซ้ายมือนั่นเองนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้วค่ะ คำตอบก็คือข้อที่ 3 นั่นเองนะคะทำไมล่ะคะ ก็เพราะว่าเด็กควรเดินด้านในสุดทางซ้ายมือของทางเท้าเพื่อป้องกันการพลัดตกบนทางเดินรถนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายของเราแล้วนะคะ เด็กๆข้อที่ 10 นะคะ ในการข้ามถนนลูกเสือสำรองควรมองทางด้านใดก่อน 1. มองทางขวา 2. มองทางซ้าย 3. มองไปข้างหน้า ติ๊กตอกติ๊กตอก มีคนตอบมาแล้วนะคะ ก็คือหมายเลข 1 นั่นเองนะคะ มองทางขวานะคะ การเดินข้ามถนนต้องมองทางขวาก่อน แล้วมองซ้ายและมองขวาอีกครั้งก่อนข้ามถนนนั่นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับวิชาลูกเสือสำรองนะคะ ก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปงานการบ้านทุกอย่างนะคะ ส่งที่ครูประจำชั้นของตัวเองกันด้วยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย